เอาสบายดีลุง ได้ขายดีบ่ลุง? ขายกิโลเท่าใดลุง? หัวอาหารเนาะ กิโล 15,000 ตอนนี้ก็บ่าวพลอยก็ฮอดอยู่ตลาดอัตตปือเนาะพี่น้องเนาะ หาแต่ลงรถเมื่อกี้ ฮอดแล้วเด้อ บ่าวพลอย ตลาดอัตตปือแล้วเด้อ ไปเด้อ เมืองหยังก็ลุง ลุงเว้าเมื่อกี้นี่ ตลาดอัตตปือ เมืองสามัคคีไซเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวพลอยก็หาแต่ฮอด โอ้ เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย สภาพอากาศก็ฮ้อน ฮ้อนอีหลี ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า บ่าวพลอยก็หาแต่ฮอด หาแต่ลงรถมาเมื่อกี้นี่ ตอนนี้ฮอดเมืองสามัคคีไซแล้ว แขวงอัตตปือเนาะ อยู่ที่ตลาดแลงแล้วเนาะ ตอนนี้เนาะ เมื่อยแฮง บ่ทันได้เลาะไสดอกพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง ตอนนี้บ่าวพลอยก็ฮอดอัตตปือนะ ตอนนี้ลงตลาดแลงมาแล้วเนาะ สภาพอากาศก็ฮ้อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้แดดก็หาแต่บด ไคแน่หน่อยหนึ่ง ตรงนี้เป็นตลาดแลงเนาะพี่น้อง ไก่งามขนาดพี่น้อง
ย่านไก่บ่หาวคือบักพร้าว
ย่านแต่บักพร้าวสิหาวก่อนไก่เนาะ กิ้งไปใส่แล่นเลยเนาะ นี่เป็นตลาดแลงเนาะพี่น้อง ตลาดแลงอัตตปือเนาะ เมืองสามัคคีไซ แขวงอัตตปือ บ่าวพลอยอยู่ตลาด ขายดีบ่? ขายดีบ่? กิโล ขายเป็นโลบ่หอย?
แม่น
โลเท่าไหร่?
โล 30
โอ้ หอยโข่เนาะ
ต้องปลาไทย
หอยโข่บ้านเฮาเนาะ
แม่น
ขายดีบ่แม่ค้า?
บ่ดีปานใด คันอ้ายซื้อแฮงขายดีกว่านี้
<laughs> เห็ดละโงกพี่น้อง งามๆ ขายดีบ่แม่ค้า ขายดีบ่? คือกันเบิดเนาะ แม่ค้าบ้านเฮานี่เนาะ เอื้อยกับน้องอะ ผู้นั้นกับผู้นี้ เอื้อยกับน้องอะ ตอนนี้บ่าวพลอยก็ลงตลาดแลงเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดอัตตปือเนาะ เลาะหาผ้าให้
โลนึงเท่าไรเดียว
แม่ค้าขายซี้นหมู
5แหละอ่ะ85
แม่ค้ามีแต่ผู้ใจดีเพิ่นก็อุดหนุนผู้ละดวงสองดวงก็สิเบิดแล้วล่ะพี่น้องขายราคาถูกๆตอนนี้
เดี๋ยวก่อน เทื่อคนบอลเดียวนี่
ตลาดแลงเนาะพี่น้องเนาะ
แน่เก่าขีดมาเอาสัก70พังน้ำเจ้านี่
บ่าวพลอยก็สิเลาะไปเรื่อยๆตามตลาดนี่แหละ
แบกเหมือนตอนนี้เลยนะ
ของแท้เลยพี่น้อง ฟันโซเลยพี่น้องเด้อ อันนี้คือพ้ากาดำเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดอัตตปือแม่ค้าเพิ่นบ่เชื่อใจ
มาที่ละเอาเท่าไหร
แม่ค้าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เชื่อใจ ฟันลองโซเลยเพิ่นว่า ฟันผ้าข่อยเบี้ยวเสียเงินให้เจ้าพี่น้อง บ่ให้นายเจ้าเสียเงินให้ข่อยเด้อ ข่อยเสียเงินให้เจ้าเลย คักบ่ สุดใจเลยนำเลยพี่น้อง ขายดีบ่ ได้ขายดีอยู่บ่ โอ้แม่ค้าตาหวานเพิ่นว่าใครอยากได้ซี้นหมูมาข้างในพี่เด้อ โซนข้างในยังหลายเพิ่นว่า สวยงาม มาซื้อซอยเพิ่นแหน่ พาเด้อพาเด้อพี่น้องพาเด้อ ตลาดแลงเนาะพี่น้องเนาะ พาเด้อ ได้ขายดีบ่
ซื้อไว้แล้วก็บ่ได้ซับใหญ่หลาย
โอ้แม่ค้าเพิ่นขายปลาเนาะพี่น้องเนาะ ซับได้มั่นใจขนาดเลยบ่นะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ตลาดสามัคคีไซเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดแลงตอนนี้บ่าวพลอยเขาเลาะตลาดสอนปลาให้ตัวงาม ซื้อผ้าซอยบ่เนาะแม่ค้าคนงามเอ้ยได้ขายดีอยู่บ่ ได้ขายดีบ่
บ่ได้ขายอยู่
พอได้ขายอยู่เนาะตลาดแลงบ้านเฮาเนาะ
จ้า
สอนผ้าสอนปลาพี่น้องที่โตงาม
ใกล้สิเบิดแล้ว มาแล้วมันแสบอุค่ะ
ที่จังหวะ
ปกติมันแสบอุแสบแล้วก็เฮ็ด
ไปโซนใดตอนนี้
สีดาวบ่
สำนึกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ